ไปทานบุฟเฟ่ต์ปูดองเกาหลีต้นตำรับที่แรกในไทยกันค่ะ วันนี้พวกเรามากันที่ร้านซูรักค่ะ เขาเป็นร้านอาหารเกาหลีสไตล์บุฟเฟ่ที่ขาย à la carte ด้วยย่านใจกลางเอกมัย ที่นี่เขาจะนำเสนอวัฒนธรรมเกาหลีผ่านอาหารต้นตำรับ และบรรยากาศที่อบอุ่น ที่นี่ก่อตั้งโดยเชฟหนุ่มชาวเกาหลีใต้แท้ๆเลยค่ะ และนี่ก็คือปูดองซีอิ๊วเกาหลีที่ทางร้านเสิร์ฟมาให้พร้อมกับเครื่องเคียงอลังการ ปูเนื้อแน่นที่ถูกดองด้วยซีอิ๊วเกาหลีจนเข้าเนื้อ อร่อยหอมละมุนฟินสุดๆไปเลย แล้ววันนี้พวกบุ้งทานกันแบบบุฟเฟ่ต์บอกเลยว่าจัดหนักแน่นอนค่ะ ส่วนเครื่องเคียงปูดองที่เขาให้มาอร่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกิมจิ ผักโขมคลุกงา เมนูนี้บุ้งชอบมาก แล้วก็จับแชที่ทางร้านผัดมาอร่อยสุดๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วปูดองเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่สูตรซีอิ๊วเกาหลีสูตรเดียวนะ ใครเป็นสายแซ่บบุ้งแนะนำสูตรซอสเผ็ดเลยค่ะ นัวมาก ดูสีหน้าแต่ละคนได้เลยนะคะ ว่าดูดปูกันฟินขนาดไหน นี่ค่ะ แซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลี ทานคู่สาหร่ายราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกเลยว่าฟินเต็มสิบ เห็นคุณแม่ทานไปมีความสุขไปก็ดีใจนะคะ นานๆทีจะได้ออกมาหาอะไรที่อร่อยทานในบรรยากาศดีๆ เหมือนอยู่กรุงโซลแบบนี้ happy มาก นอกจากที่ร้านซูระเขาจะมีบุฟเฟ่ต์แล้วเนี่ยเขายังมี à la carte ขายด้วยนะคะสั่งหมูสามชั้นเกาหลีย่างมาเพิ่มด้วยนะคะ เนื้อหมูนุ่มคุณภาพดีมากๆ ทางร้านย่างมากำลังดีหอมอร่อย ลงตัวสุดๆเลยค่ะ เมนูนี้คุณแม่กับแฟนชอบมาก อีกหนึ่งเมนูที่บุ้งสั่งมาเพิ่มจะเป็นซุปกิมจิเต้าหู้อ่อนหมูสามชั้น ไปทานร้านอาหารเกาหลีจะพลาดเมนูนี้ได้ยังไงจริงไหมคะ น้ำซุปเข้มข้นกำลังดีสดร้อนๆคล่องคอสุดๆ ตอนทานกันอิ่มแล้วทางร้านมีของหวานมาเสิร์ฟด้วยนะคะ เป็นผลไม้ที่แช่มาในสไปซ์อร่อยชื่นใจสุดๆเลย และพิเศษสำหรับเดือนกรกฎาคม โปรโมชั่นตอนนี้มาสี่จ่ายสามคุ้มมาก ใครอยากอร่อยรีบตามมาเลยซูรักเอกมัยค่ะ